สวัสดีครับ ผมช่างแป๊ะบ้านโป่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวชุด magnetic นะครับ ตัวนี้จะเป็นหมุนกับทางมอเตอร์นะครับ แล้วก็มีเบรกด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นของมอเตอร์ไฟสามเฟส มีทั้งมอเตอร์ไฟสามเฟส แล้วก็มีทั้งมอเตอร์ไฟบ้านด้วยนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะแปลงแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ จริงๆมันก็มีมีส่งทุกอาทิตย์นะครับ สองสามชุด คือผมก็ทำมาเยอะเยอะมากละเป็นร้อยชุดแล้วครับ เยอะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้รีวิวไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่บางทีลูกค้ารู้ก็ทักมาครับ เพราะปกติผมทำเป็นโรงกลึงเป็นหลักอยู่แล้วครับ อ่าอันนี้ก็คือแบบเป็นงานเสริม โอเค ก็จะมีขายอยู่เรื่อยๆครับ ลูกค้าสั่งมาก็บางทีก็จะมีของเลย บางทีก็จะไม่มีของก็รอไม่เกินสองวันครับ ประมาณนี้บางทีแบบมันหมด มันไม่ทันครับ บางทีลูกค้าแบบมาพร้อมกัน สามสี่ เจ้าไงครับ มันไม่ทัน อ่า ก็หนึ่งถึงสองวันไม่เกินนี้ครับ ทำเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมทำให้ให้ไปใช้งานกันง่าย ๆเลยครับ ลูกค้าเอาไปแล้วลูกค้าสามารถต่อเองได้นะครับ ลูกค้าที่ไม่มีความรู้เลยก็คือสามารถเอาไปต่อได้ แล้วก็ดูสามารถดูแลเครื่องตัวเองได้ไปยันตลอดชีพเลยครับ อ่า ก็คือมันไม่ใช่แค่ชุด magnetic อย่างเดียวนะครับ ได้ความรู้ไปด้วย อ่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคร่าวๆดูนะครับ อันนี้ก็คือไฟบ้านนะครับ อันนี้อันนี้เป็นชุดของมอเตอร์สามเฟสที่มากับเครื่องนะครับ อ่าที่มากับเครื่องนะ อันนี้ผมบอกก่อน เพราะว่าถ้ามันเป็นไฟบ้านมันจะไม่ได้ต่อแบบนี้ มันจะต่อคนละแบบกัน แล้วสีสายไฟตรงเนี้ย สีเหลืองตรงเนี้ย มันจะไม่ใช่สีเหลืองครับ มันจะเป็นแดงดำอ่า เดี๋ยวคอยดูนะครับ ก็อันนี้ก็คือไฟเข้าไฟบ้านเลยครับ นี่ไฟเข้าผมเขียนละเอียดเลย ไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไลน์อ่าอันนี้ดิน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ neutral อ่าโอเค ก็ตามนี้เลยครับ ง่ายๆเลย ก็คือไฟนะครับ ไฟบ้านเข้า ลูกค้าก็เช็คก่อนว่าไหนไฟไหนดินนะครับ เอาเช็คแรมเช็คก่อน แล้วก็ต่อเข้า ปกติก็จะผ่านเบรกเกอร์อยู่แล้ว อ่า ก็เช็คให้มันตรง แล้วก็มานี้ อันนี้ไฟสามเฟสสามเฟสนี้มาจากอินเวอร์เตอร์ก็ได้ หรือมาจากสามเฟสอ่า อ่าอยู่แล้วก็ได้ครับสามเฟสแท้อยู่แล้วก็ได้ อ่า หรือจะเป็นแปลงมาจากอินเวอร์เตอร์ก็ได้นะครับสามเส้นนี้ อ่า โอเค แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็ไปมอเตอร์เลยครับ มอเตอร์สามเส้นนี่ไงสามเฟส อ่า นะครับ ก็ไปมอเตอร์เลย อ่า ง่ายๆเลย แล้วอันนี้สองเส้นสองเส้นคือเป็นไฟเลี้ยงคอยครับ ไฟเลี้ยง magnetic สองตัวคู่เนี้ย อ่า ปล่อยไฟมามันก็จะหมุน ไอ้มุดปล่อยไฟมาตัวนี้ ตัวนี้ก็จะทำงาน ก็จะ อ่า หมุนซ้าย อ่า โอเค สลับกันมาหมุนปล่อยไฟมาทางนี้ อันนี้ก็ตัวนี้ทำงานปุ๊บก็กลายเป็นหมุนขวาอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ ง่ายๆเลยครับ ก็คือใช้ไฟบ้าน เอามาจากไหนก็โยงมาจากเส้นนี้ครับ วิธีการต่อก็คือมันจะจำ จำที่ อ่าเอทานอลไอ terminal ด้านล่างนี้ที่มันเป็นสี่แฉกแล้วจำครับ แผงไฟ ก็เอาเส้นสีแดงเส้นนี้ เอาไปเข้าสวิตช์ อ่าสวิตช์สวิตช์ก็คือเดี๋ยวผมจะมีรูปแล้วก็มีบอกรายละเอียดนะครับ คือผมจะดูแลจนต่อเสร็จเลยนะครับ ที่ที่ผมขายเนี่ย ชุดหนึ่งก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทครับ ประมาณ สองพันห้าร้อย ค่าส่งร้อยหนึ่งมอเตอร์ถ้าเกิดเป็นสามเฟสไม่เกินห้าแรง ถ้าเกิดเป็นมอเตอร์ไฟบ้านไม่เกินสามแรงครับ ราคาอยู่ประมาณนี้ ถ้าใหญ่ไปกว่านี้ราคาก็อาจจะขยับขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามันใช้ magnetic รหัสนี้ไม่ได้แล้ว อ่า มันต้องใช้ magnetic ที่รหัสเอ่อสูงกว่านี้ครับ แล้วราคามันก็จะขยับไปอีกหน่อยครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับคราวนี้อ่าเหลือทีเด็ดแต่ตรงนี้มีเบรกนะครับ เบรกก็คือไปต่อสายดินนั่นแหละครับ ไปต่อเข้าสวิตช์ เอ็น ซี ของเดิมเป็น เอ็น ซี อยู่แล้ว ลูกค้าก็ไปเช็คเป็นสวิตช์ เอ็น ซี อ่า อันนี้ก็ไปต่อเข้าสวิตช์ เอ็น ซี เนี่ย เอ็น ซี สวิตช์สวิตช์เป็นแบบนี้นะครับ เอ็น ซี ก็คือขั้วของมันเนี่ยครับ ก็คือขั้วคอมขั้ว เอ็น ซี สองเส้นเข้าเส้นหนึ่ง ออกเส้นหนึ่งแล้วก็โยงมาเป็นเส้นสีดำเส้นนี้ อ่า ก็ใช้ได้แล้ว มันก็จะกลายเป็นหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็มีเบรก ประมาณนี้นะครับ สนใจก็สั่งมาได้ครับทำอยู่ประจำครับทำอยู่ทุกวันครับ อันนี้ก็พอดี อันนี้มีลูกค้าแล้วนะครับ ก็พอดีเลยแล้วลูกค้าสั่ง ปกติก็ประกอบบางทีกลางวันประกอบเสร็จแล้วก็ส่งให้ลูกค้าไปเลย อ่า พอดีมีอันนี้ลูกค้าส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้ตอนเช้าพอดีผมไม่ว่างนัดลูกค้าไว้ว่าเดี๋ยวทำให้คืนนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสามทุ่มนี่ สามทุ่มยี่สิบละ อ่า ประมาณนี้ ก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้ลูกค้า วันนี้ผมส่งรีวิวให้ลูกค้าไปแล้วรอบหนึ่งครับ ลูกค้าก็โอนตังมาเรียบร้อยหมดแล้ว โอเคครับ สนใจสั่งมาได้ครับ หรือมีอะไรก็ทักมาหรือโทรมาปรึกษาได้ครับ โอเค ถ้าไม่เกี่ยวกับวงจรเนี่ย โทรมาปรึกษาได้เลยครับ ยินดีครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีเกี่ยวกับซื้อชุดนี้หรือต้องการแค่วงจรเพราะว่ามี magnetic อยู่แล้วก็ได้ ถ้าเกิดมี magnetic อยู่แล้วสามตัวเนี่ยเดี๋ยวผมสอนต่อจนเสร็จเลยผมคิด หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมดูแลจนต่อเสร็จเลย ลูกค้าต่อเสร็จแล้วผมก็ดูแลจนจนลูกค้าประกอบใส่เครื่องจนเครื่องใช้งานได้ครับผมคิด หนึ่งพัน บาท อ่าโดยที่ลูกค้าคือได้ได้เนี่ยวิธีการต่ออะไรไปทั้งหมดเลยครับ แล้วก็มีบงมีเบรกด้วยเรียบร้อยด้วย อ่าอันนี้คลิปนี้น่าจะค่อนข้างละเอียดละเอียด อ่าแล้วก็พวกสายอะไรพวกเนี้ย อันนี้ผมยังต่อไม่ไม่ถูกนะครับ ก็คือผมสลับไว้เพราะว่ามันเป็นวิชาชีพอะครับ ผมไม่ได้ต่อให้ถูกไว้ แต่ตัวที่ว่าส่งให้ลูกค้าก็คือถูกต้องแล้วก็มีรีวิวที่ถูกต้องให้หมด อ่าประมาณนี้ครับอ่าลูกค้าอย่าไปต่อตามนี้นะครับ มีลูกค้าบางคนเห็นผมรีวิวแล้วไปต่อตามนะครับ แล้วก็ใช้งานไม่ได้ แล้วก็ทักมาบ่นผมด้วย ทักมาว่าผมด้วยว่าอย่าไป <laughs> อย่าไปทำตามอ่าโอเค ต้องเข้าใจนะครับ มันเป็นวิชาชีพ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ